สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการก้าวทันคดีปกครอง โดยสำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก อาทิตยาศิริวัฒน์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะ นอกจากการยื่นคำฟ้องต่อศาลปกครอง เพื่อให้ศาลพิจารณาพิพากษาคดีให้แล้ว คู่กรณีสามารถเลือกใช้วิธีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองได้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เรานำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ โดยได้รับเกียรติจากท่านผอ.เฉลิมวุฒิเครืออินทร์ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการคดีปกครอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีครับคุณนายครับ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะ วันนี้เราจะพูดกันถึงในเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะคะ
ใช่ครับผม
อยากให้ท่านผอ.ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าในเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยค่ะ มันเริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
โอเคครับคุณนายครับ ก็ก่อนอื่นต้องนำเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองเนี่ยถือว่าเป็นการนำระบบการระงับข้อพิพาททางเลือกเข้ามาใช้ในกระบวนการวิธีพิจารณาคดีปกครองนะ ซึ่งหลายๆประเทศเขาก็จะมีการระงับข้อพิพาทในคดีต่างๆเนี่ยหลายช่องทาง ซึ่งอาจจะมี ช่องทางในการระงับข้อพิพาทแตกต่างกันไปแต่วิธีที่หลายๆประเทศและแม้กระทั่งหลายๆศาลในกระบวนการศาลของประเทศไทยเราเนี่ยก็จะใช้ระบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ซึ่งของศาลปกครองเองก็เล็งเห็นว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นทางเลือกสำหรับคู่กรณีในคดีปกครองที่จะสามารถนำเรื่องข้อพิพาทเกี่ยวกับคดีปกครองเนี่ยมาไกล่เกลี่ยได้เพราะฉะนั้นศาลปกครองเลยมีการปรับแก้กฎหมายนะฮะในช่วงปี 2562 ก็มีการปรับแก้พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองฉบับที่ 12 ปีพ.ศ. 2562 และก็มีการแก้ไขเรื่องของระเบียบที่ประชุมใหญ่ ว่าด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปี 2562 เช่นกันนะฮะ จากนั้นจึงเป็นที่มาของการกำหนดกฎหมายในเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ศาลเล็งเห็นถึงเรื่องของกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อเอามาใช้ในกระบวนการพิจารณาของคดีปกครองครับผม
ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยค่ะ แน่นอนว่ามันจะต้องมีคดีที่ทั้งไกล่เกลี่ยได้ และก็ไกล่เกลี่ยไม่ได้ ในส่วนของคดีที่สามารถนำมาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
โอเคครับอย่างกรณีของเบื้องต้นต้องนำเรียนท่านผู้ชมก่อนว่าคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองเนี่ยมีหลายประเภท อย่างกรณีที่อยู่ในอำนาจศาลปกครองจะปรากฏอยู่ในมาตรา 9 ของพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองปี 242 นะฮะซึ่งกรณีเนี้ย บทบัญญัติมาตรา 9 จะกล่าวไว้ถึงเรื่องคดีพิพาทที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง เริ่มตั้งแต่ประเภทแรกศาลมีอำนาจพิพากษาคดีเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตรงนี้ก็มีลักษณะเป็นการออกกฎ คำสั่งหรือการกระทำอื่นใด ช่องทางนี้เป็นคดีพิพาทเรื่องแรกที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง แล้วก็ยังมีคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าที่ของรัฐเนี่ยละเลยต่อหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้า ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่2แล้วก็มีคดีข้อพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดและความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าที่ของรัฐนะฮะ ซึ่งคดีตรงนี้ก็ จะเป็นเรื่องของละเมิดอันเกิดจากการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายออกกฎคำสั่งหรือละเมิดจากการละเลยล่าช้า แล้วก็คดีประเภทที่4เป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง แล้วก็คดีที่5เป็นเรื่องของคดีที่กฎหมายกำหนดให้หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าที่ของรัฐเนี่ย ฟ้องคดีต่อศาล เพื่อให้บุคคลหรือเอกชนเนี่ยต้องกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด แล้วก็คดีประเภทสุดท้ายซึ่งเป็นคดีที่กฎหมายลักษณะเปิดกว้างให้ว่า เป็นคดีที่กฎหมายอื่นๆกำหนดให้อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง เท่าที่นำเรียนท่านผู้ชมมาก็มีอยู่6ข้อพิพาทที่อยู่ในอำนาจศาลปกครอง ต่อข้อคำถามที่ว่าแล้วคดีลักษณะไหนบ้างที่จะเอามาไกล่เกลี่ยได้
ค่ะ
อย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือมีทั้ง6ประการเนี่ย บทบัญญัติของกฎหมายเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคดีปกครองเนี่ยจะสโคปมานิดนึงก็จะตัดข้อพิพาทบางส่วนไป ก็จะเหลือในส่วนของ กลุ่มแรกที่สามารถนำมาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ก็จะเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่ หน่วยงานปกครองหรือเจ้าที่ของรัฐเนี่ยละเลยต่อหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร กรณีนี้ก็จะเป็นลักษณะ เรียกว่าอาจจะนำมาใช้ระบบไกล่เกลี่ยพอ มาตกลงกันได้ อย่างกรณีของการที่หน่วยงานทางปกครองเจ้าที่ของรัฐเนี่ยอาจจะปฏิบัติหน้าที่ช้าไปบ้างละเลยไปบ้าง ตรงไหนทำเสร็จหรือไม่เสร็จตรงไหนยังไงก็ ใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมาพูดคุยกันได้ ประเภทที่2ของคดีที่สามารถไกล่เกลี่ยได้ก็เป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับละเมิดและความรับผิดอย่างอื่น ตรงนี้จะเป็นคดีพิพาทที่ พูดถึงเรื่องของ ความรับผิดที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องมาชดใช้ ค่าเสียหายหรือความรับผิดแม้กระทั่งอาจจะเป็น
ค่ะ
เรื่องของ เงินเงินทองทองหรือว่าอาจจะเป็นขอให้กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด ตรงนี้ก็เป็น ข้อพิพาทอย่างหนึ่งที่เอามาไกล่เกลี่ยได้ ประเภทที่3ก็เป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง สัญญาทางปกครองก็ จะเป็นสัญญาที่ ฝ่ายหนึ่งเป็นรัฐ หน่วยงานของรัฐหรือบุคคลผู้กระทำการแทนรัฐ ฝ่ายหนึ่งแล้วก็กับเอกชนอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นรูปเรื่องของสัญญาทางปกครองเนี่ย ในด้านคู่กรณีเนี่ยมันจะต้องมีฝ่ายรัฐฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ การฟ้องร้องอาจจะ เอกชนฟ้องหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐฟ้องเอกชนเพราะว่าต่างเป็นคู่สัญญาทั้งคู่ ซึ่งแล้วแต่ว่าคู่กรณีฝ่ายไหนจะ เขาเรียกว่ามีข้อโต้แย้งเรื่องสัญญาเกิดขึ้นที่อาจจะไม่พอใจจากข้อสัญญาที่ทำกัน แล้วก็คดีประเภทสุดท้ายที่อยู่ในอำนาจศาล ศาลก็เปิดกว้างไว้ว่ากรณีตามที่ระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดกำหนด อันนี้ก็กฎหมายก็ออกแบบไว้ว่า หากมีกรณีข้อพิพาทเพิ่มเติมในอนาคตศาลก็สามารถที่จะใช้ช่องทางของออกระเบียบที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดเนี่ยกำหนดลักษณะคดีพิพาท ประเภทอื่นๆที่อาจจะอยู่ในกรอบของการเอามานำเข้ามาสู่ในเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ อันนี้ก็มีประมาณสักเท่าที่พูดมาประมาณสัก4เรื่องโดยสรุป
ค่ะ ค่ะส่วนในเรื่องของคดีที่เราเนี่ยไม่สามารถนำมาไกล่เกลี่ยได้ข้อพิพาทที่ว่านั้นมีอะไรบ้างคะท่านผอ.
อย่าง เรื่องแรกที่นำเรียนไปอย่างกรณีของรูปเรื่องของข้อพิพาทที่ มีประมาณสัก6ข้อพิพาทที่อยู่ในอำนาจศาลปกครอง อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ กฎหมายกำหนดแล้วว่าลักษณะคดีพิพาทลักษณะไหนที่จะอยู่ในอำนาจศาลปกครอง ซึ่งตรงนี้ก็เราบอกว่าเราดึงมาประมาณ4เรื่อง <laughs> ประมาณสัก 3-4 เรื่องและอีก2เรื่องโดยปริยายก็ไม่อยู่ในอำนาจที่จะไกล่เกลี่ยได้ก็คือเรื่องของ คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานปกครองหรือเจ้าที่ของรัฐเนี่ย กระทำการรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหรือคำสั่ง แล้วก็ คดีลักษณะอื่นที่ไม่ได้กำหนดไว้อันนี้เป็นรูปเรื่องที่ไม่สามารถเอามาไกล่เกลี่ยได้แต่กฎหมายก็ยังย้ำชัดอีกว่ากรณีของลักษณะไหนขึ้นอยู่กับลักษณะของข้อพิพาทนั้นๆว่าอาจจะไม่สามารถนำวิธีการไกล่เกลี่ยมาใช้ได้ ซึ่งกฎหมายก็กำหนดไว้ลักษณะนี้อยู่ประมาณสัก 7-8 เรื่อง แต่ถ้าเราสมมติว่าเรา แบ่งกลุ่มตามลักษณะของข้อพิพาทที่จะไม่สามารถที่จะเอามาไกล่เกลี่ยได้เนี่ย ตามรูปเรื่องเนี่ยก็อาจจะแบ่งได้ประมาณสัก 4-5 กลุ่มหรือ 4-5 ลักษณะ ลักษณะแรกก็อาจจะเป็นลักษณะของเรื่องของ หลักข้อพิพาทเรา ยึดถือว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางคดีปกครองเนี่ยเราจะยึดหลักของความชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
เขาเรียกว่าหลักของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคดีปกครองต้องอยู่บนพื้นฐานของหลักความชอบด้วยกฎหมาย เพราะนั้นเมื่อพูดถึงหลักนี้เราก็จะพอเห็นว่า กฎหมายกำหนดว่า เรื่องที่ไกล่เกลี่ยเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องที่ชอบด้วยกฎหมายนะ เพราะฉะนั้นกฎหมายเลยห้ามว่าลักษณะแรกที่ไม่ชอบด้วยหลักของความชอบด้วยกฎหมายก็คือ เป็นการไกล่เกลี่ยที่ เป็นกฎหมายห้ามชัดเจนหรือต้องห้ามตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นที่ ลักษณะไหนที่กฎหมายเขาห้ามไม่ ถือว่าผิดกฎหมายก็จะเอามาไกล่เกลี่ยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจจะเข้าหลักกับคดีปกครองที่ต้องยึดหลักความชอบด้วยกฎหมาย อีกเรื่องก็คือ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่มีลักษณะเป็นการไกล่เกลี่ย นอกเหนือสิทธิหน้าที่หรือความสามารถของคู่กรณีหรือตัวคู่ความ เพราะฉะนั้น สิ่งไหนที่อยู่นอกเหนือความสามารถหรือสิทธิหน้าที่ของเขาเนี่ยโดยหลักแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอามาไกล่เกลี่ยได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะมีสิทธิที่จะทำได้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นลักษณะ เรื่องของการ กระทบนะอย่างกรณีของอาจจะกระทบต่อสถานะของบุคคลนะหรือกระทบต่อประโยชน์สาธารณะเรื่องนี้ก็เป็นลักษณะที่ว่าอาจจะมีผลกระทบในวงกว้างกฎหมายก็เลยห้ามในเรื่องของ
ค่ะ
ลักษณะที่ไม่ให้อนุญาตให้เอามาไกล่เกลี่ยได้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กระทบต่อ ศีลธรรมอันดีของประชาชน ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนเป็นกรอบ สังคมที่ได้กำหนดไว้ว่าจารีตประเพณีความสงบเรียบร้อยต่างๆ ถ้าเรามีการ เอาข้อพิพาทที่ฝ่าฝืนหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองมาไกล่เกลี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควร อันนี้เป็นเรื่องของผลกระทบแล้วก็
ค่ะ
เป็นเรื่องของ ลักษณะเฉพาะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างกรณีของคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาท ซึ่ง กฎหมายของศาลปกครองเนี่ยกำหนดให้ ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุด คือบทบัญญัติมาตรา 11 วงเล็บ1นะของพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองบอกว่า ศาลปกครองมีอำนาจพิพากษาคดีลักษณะ ข้อคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะตามที่ที่ประชุมใหญ่ประกาศกำหนดเนี่ยเพราะฉะนั้นโดยรูปเรื่องเนี่ย คณะกรรมการชุดนี้ชื่อก็บอกว่าคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาท
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะเป็นกฎหมายจัดตั้งให้กรรมการชุดนี้มีอำนาจและก็มีกระบวนการ วิธีพิจารณาของเขาในเรื่องของการชี้ขาดสิทธิหน้าที่ในเรื่องของข้อพิพาทเพราะฉะนั้นเมื่อคณะกรรมการชุดนี้มีการวินิจฉัยไปแล้วเนี่ย โดยรูปเรื่องเนี่ย ก็เลยไม่สามารถที่จะเอามาไกล่เกลี่ยกันได้เพราะมีคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทโดยเฉพาะแล้วนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นข้อจำกัดอีกเรื่องหนึ่งที่กฎหมายกำหนดไว้ แล้วก็ประการสุดท้ายก็อาจจะเป็นลักษณะของ อื่นๆซึ่งลักษณะเดียวกันกับกฎหมายที่กำหนดว่าคดีไหนที่จะไกล่เกลี่ยได้กฎหมายก็เปิดช่องว่า คดีอื่นๆตามที่ ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองประกาศกำหนดเพราะฉะนั้นลักษณะข้อห้ามก็เหมือนกันก็จะเป็นลักษณะ ข้อห้ามอื่นๆตามที่ระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดจะกำหนดอันนี้กฎหมายก็
ค่ะ
เปิดกว้างไว้เพื่อให้อาจจะมีลักษณะใดลักษณะหนึ่งในอนาคตที่เกิดขึ้นว่า ข้อพิพาทลักษณะนี้ไม่สมควรเอามาไกล่เกลี่ย <laughs> อันนี้ก็พอสรุปได้ก็7-8เรื่องที่นำเรียน
ค่ะแล้วในกระบวนการแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีเหมือนเป็นคนกลางค่ะผอ.พีเขาต้องเรียกว่า ใครที่เป็นผู้ดำเนินการในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแล้วก็มีระยะเวลาไหมคะว่าจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในกี่วันทำการ
อย่างนี้ก็โดยสรุปเนี่ยกระบวนการไกล่เกลี่ยทั้งหมดเนี่ย อาจจะแบ่งแยกคุยกันเป็นเรื่องๆก็อย่างตามที่คุณไอซ์ถามมาก็อย่างกรณีนี้ก็ ท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่า กระบวนการไกล่เกลี่ยเนี่ยเริ่มต้นยังไง <laughs> ใครบ้างที่สามารถที่จะเอาเรื่องมาไกล่เกลี่ยได้ แล้วก็ระยะเวลา จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็ผู้ที่ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยเนี่ย ใครกันแน่ที่มาทำหน้าที่ตรงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้อาจจะอธิบายเป็นเรื่องๆไป อย่างเรื่องแรกเนี่ย ถามว่า ใครสามารถที่จะเอาเรื่องมาไกล่เกลี่ยได้ <laughs> เพราะฉะนั้นคดีปกครองเนี่ยเริ่มต้นจากตัวผู้ฟ้องคดี การฟ้องคดีเนี่ยกฎหมายกำหนดว่าคดีที่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยได้ต้องเป็นคดีที่มีการยื่นฟ้องต่อศาลแล้ว แล้วก็ มีการ คดีอยู่ที่ศาลแล้วก็ศาลรับไว้พิจารณาเพราะฉะนั้น กระบวนการห้วงเวลาตรงนี้ คดีที่จะไกล่เกลี่ยได้ก็คือต้องมีการฟ้องต่อศาลและมีห้วงระยะเวลาว่า ต้องยื่นเรื่องก่อนวันกำหนดวันสิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นสังเกตว่ามันจะมีกรอบระยะเวลาว่านับตั้งแต่ยื่นฟ้องคดีต่อศาลเข้ามาแล้วเนี่ยจนถึงกระบวนการกำหนดวันสิ้นสุดการแสวงข้อเท็จจริงเนี่ย
ค่ะ
ศาลให้ห้วงเวลาเท่านี้นะ อย่างต้องนำเรียนท่านผู้ชมว่าหลังจากกระบวนการพิจารณาคดีแล้วเนี่ยมันจะมีกระบวนการของการรับฟ้องแสวงหาข้อเท็จจริงต่างๆและกำหนดวันสิ้นสุดการแสวงข้อเท็จจริงจากนั้นศาลก็นัดนั่งพิจารณาคดี จากนั้นก็มีกระบวนการของตุลาการผู้แถลงคดี ตลอดจนนัดนั่งพิจารณานัดอ่านต่างๆอย่างที่นำเรียนมาก็หลายกระบวนการเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยได้ กำหนดอยู่ในห้วงของนับแต่ฟ้องจนถึงวันสิ้นสุดการแสวงข้อเท็จจริง
ค่ะ
ถ้าหลังจากนี้แล้ว อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าศาลได้ดำเนินกระบวนการพิจารณามาหลายชั้นแล้วเพราะฉะนั้น ลิมิตของมันก็จะอยู่ที่วันสิ้นสุดการแสวงข้อเท็จจริงอันนี้คือห้วงเวลาแรกที่ เป็นลักษณะของ คดีที่จะเอามาไกล่เกลี่ย ต่อข้อคำถามที่ว่าและใครเป็นผู้เอามาไกล่เกลี่ย เมื่อผู้ฟ้องนำคดีเข้ามาสู่ศาลก็กฎหมายก็เปิดโอกาสให้ผู้ฟ้องเนี่ย สามารถที่จะยื่นคำขอใช้วิธีไกล่เกลี่ยเพราะฉะนั้นประเภทแรกก็คือว่า ผู้ฟ้องยื่นเอง <laughs> ผู้ฟ้องยื่นเองเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เมื่อผู้ฟ้องอยากจะไกล่เกลี่ยก็อาจจะมียื่นคำขอต่อศาลขอใช้ระบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ซึ่งอาจจะอธิบายต่อนิดนึงนะว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยมัน เป็นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทบนหลักของความสมัครใจ เพราะฉะนั้น ถึงแม้คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะยื่นคำร้องคำขอเพื่อใช้ระบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมาใช้นะ แต่อีกฝ่ายต้องตกลงด้วยนะ <laughs> หมายความว่า อีกฝ่ายต้อง สมัครใจที่จะไกล่เกลี่ยด้วย เพราะฉะนั้นกฎหมายก็เขียนไว้ว่า ผู้ฟ้องเป็นผู้ยื่น โดยอาจจะแนบหลักฐานของความยินยอมของอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามา หรือผู้ฟ้องยื่นแล้วก็อาจจะเป็นหน้าที่ของศาลที่จะต้องถามความสมัครใจของอีกฝ่ายว่าจะร่วมไหม หรือว่าถ้าคู่กรณีมีหลายฝ่าย อาจจะยื่นบางฝ่ายแต่ฝ่ายที่เหลือ ก็ต้องมีการสอบถามว่าประสงค์จะสมัครใจที่จะใช้ระบบไกล่เกลี่ยไหมเพราะฉะนั้นถ้า คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่มีความสมัครใจมันก็ไม่สามารถที่จะเกิดการไกล่เกลี่ยเกิดขึ้นได้
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักความสมัครใจ
ค่ะ
กรณีนี้ก็ เป็นเรื่องที่คู่กรณียื่นคำขอแต่อีกประเภทหนึ่งก็เกิดขึ้นได้จากกรณีที่ศาลเห็นเองศาลเห็นเองในทางนี้ก็คือว่าศาลเห็นสมควรว่าคดีนี้จะสามารถนำวิธีการ
ค่ะ
ระงับข้อพิพาทโดยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางคดีปกครองเนี่ยมาใช้กับรูปเรื่องนี้ได้ ซึ่งตรงนี้ก็ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสมัครใจเช่นกัน
ค่ะ
ก็ ถ้าคุณไอซ์เห็นว่า ซีกแรกเนี่ย คู่กรณีทุกฝ่ายต้องสมัครใจเพราะนั้นศาลเห็นเองศาลก็ต้องสอบถามคู่กรณีทั้งสองฝ่ายด้วย
ค่ะ อืม
ว่าฝ่ายหนึ่งสมัครใจไหมอีกฝ่ายหนึ่งสมัครใจไหม แต่ถ้าศาลเห็นสมควรจะไกล่เกลี่ยแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สมัครใจก็ไม่สามารถที่จะเกิด
อืม
กระบวนการไกล่เกลี่ยได้
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลก็จะต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่ คู่กรณีเนี่ยเขาต้องการที่จะขอไกล่เกลี่ยเองหรือแม้แต่กรณีที่ศาลสั่งลงมาทั้งหมดทั้งมวลก็คือต้องสมัครใจอย่างเดียวเลยถึงจะไกล่เกลี่ยได้ค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ อย่างที่นำเรียนไปเบื้องต้นว่า มันมีหลักอยู่หลายประการในเรื่องของกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางคดีปกครองหลักหนึ่งที่อธิบายไปเบื้องต้นก็คือหลักของความชอบด้วยกฎหมายนะสังเกตว่าถ้าเรื่องไหนที่มันขัดต่อกฎหมายเนี่ย ด่านแรกที่จะเอามาเข้ามาคดีไกล่เกลี่ยเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถเริ่มได้ หลักสำคัญประการที่2ก็คืออย่างที่นำเรียนไปก็คือหลักของความสมัครใจ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าท้ายกฎหมายระบุเหตุผลไว้ชัดนะฮะว่าการระงับข้อพิพาท โดยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ย ศาลจะต้องดำเนินการภายใต้หลักของความชอบด้วยกฎหมายและความสมัครใจของคู่กรณี เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ว่าจะเป็นช่องทางของคู่กรณียื่นคำร้องคำขอหรือศาลเห็นสมควรที่จะไกล่เกลี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะต้องถามความสมัครใจของคู่กรณีด้วย
อืมค่ะแล้ว แบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าหลังจากที่มีการไกล่เกลี่ยเกิดขึ้นค่ะผลลัพธ์ของการนำการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองมาใช้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ผลของการไกล่เกลี่ย อาจจะเป็นอย่างนี้ครับว่าเมื่อมีการไกล่เกลี่ยเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีการไกล่เกลี่ยสำเร็จก็ได้ไม่สำเร็จก็ได้นะซึ่งตรงนี้ หลังจากที่มีการไกล่เกลี่ยเสร็จปั๊บแล้วก็ ผลจะเป็นยังไงเนี่ย ผู้ที่ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย นั่นก็คือว่า ระบบของการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะ เป็นการแต่งตั้งตุลาการศาลปกครองที่อยู่นอกองค์คณะนะซึ่งไม่ได้มีหน้าที่ในการ รับผิดชอบต่อสำนวนนั้นๆซึ่งผู้รับผิดชอบราชการศาลหรือผู้บริหารศาลนั้นๆจะแต่งตั้งมาแล้วก็ อยู่บนพื้นฐานของหลักความเป็นกลาง เพราะฉะนั้นตุลาการผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยก็จะ ทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ย ซึ่งกระบวนการไกล่เกลี่ยของ ผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยเนี่ยก็จะมีการ นัดไกล่เกลี่ยหรือชี้แจงเรื่องต่างๆที่ ผู้กรณีสมควรที่จะรับรู้ว่า สิทธิ แนวทางหลักเกณฑ์ต่างๆแล้วก็ระยะเวลาต่างๆที่จะเอามาไกล่เกลี่ย เพราะฉะนั้น หลังจากที่ผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยหรือตุลาการผู้ไกล่เกลี่ยคดีเนี่ยดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ย ซึ่งกฎหมายกำหนดว่าประมาณสัก กฎหมายบอกว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ภายใน 90 วันนับแต่การไกล่เกลี่ยครั้งแรก แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นก็อาจจะขยายได้นะ อันนี้คือ อธิบายเพิ่มนิดนึงว่าในซีกของผู้ที่ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย พอที่ผู้ที่ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยนัดทั้งคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ย เมื่อมีการไกล่เกลี่ยเกิดขึ้นต่อข้อคำถามที่คุณไอซ์ถามว่าและผลจะเป็นยังไง ผลประการแรกก็คือว่า กรณีแรกก็คือถ้าไกล่เกลี่ยแล้วสำเร็จ <laughs> สำเร็จก็คือหมายความว่าทั้งคู่กรณีฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ตกลงกันได้
ค่ะ
จะซอยย่อยไปอีกว่าสำเร็จทั้งหมดไหมหรือสำเร็จบางส่วน
ค่ะ
<laughs> ถ้ากรณีมีข้อพิพาทเกิดขึ้นแล้วก็สามารถตกลงกันได้ทุกเรื่องทุกราวในนั้นนะฮะหมายถึงว่า ทุกประเด็นที่มีข้อโต้แย้งกันเขาเรียกว่าตกลงกันได้ทั้งหมดก็เข้าลักษณะ ไกล่เกลี่ยสำเร็จทั้งหมด เพราะฉะนั้นผลก็คือว่าเมื่อมีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทสำเร็จทั้งหมด ศาลจะต้องพิพากษาตามข้อตกลงสัญญาประนีประนอมยอมความที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน อย่างกรณีมีการ เรียกร้องค่าเสียหายหรือแม้กระทั่งปฏิบัติหน้าที่ละเลยล่าช้า หากมีการคุยกันแล้วว่าทั้งสองฝ่ายฝ่ายที่มีหน้าที่รับผิดชอบจะไปทำ1 2 3 4 5หรืออาจจะมีการชดใช้ค่า สินไหมหรือค่าเสียหายกันจนทั้งสองฝ่ายโอเคตามข้อตกลงอาจจะมีข้อตกลงกันเกิดขึ้นว่า ฝ่ายนี้จะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ยอมชดใช้เท่านี้นั่นหมายความว่าทั้งสองฝ่ายพอใจก็มีการทำบันทึกข้อตกลงกันแล้วก็ทำสัญญาประนีประนอมยอมความในกรณีที่สามารถตกลงกันได้เกิดขึ้น ศาลก็จะนำบันทึกข้อตกลงนี้แหละ ไปดำเนินกระบวนการพิจารณาพิพากษา สามารถพิพากษาตามบันทึกข้อตกลงนี้ได้เลย อันนี้กรณีของสำเร็จ ทั้งหมดนะแต่ถ้ากรณีสำเร็จแต่อาจจะสำเร็จบางส่วนอาจจะไม่มีการ ตกลงกันได้ทั้งหมด อันนี้ศาลก็จะ นำบันทึกข้อตกลงที่ สำเร็จบางส่วนเนี่ย ไปรวมพิพากษากับคดีข้อพิพาทที่ ไม่สามารถตกลงกันได้
ค่ะ
ศาลก็จะไปดำเนินกระบวนพิจารณาปกติต่อไป แล้วก็เอาบันทึกข้อตกลงเนี่ยไปพิพากษารวมกับ ในส่วนที่ไม่สามารถตกลงกันได้ อันนี้ก็เป็นกรณีสำเร็จแต่ไม่สำเร็จทั้งหมด หรือว่าสำเร็จบางส่วน
ค่ะ
กับกรณี ไม่สำเร็จเลย
ค่ะ
<laughs> อันนี้ไม่สำเร็จเลยก็ คู่กรณีไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ว่า อีกฝ่ายต้องการอะไรและอีกฝ่ายจะต้องมีหน้าที่อะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ เมื่อตกลงกันไม่สำเร็จศาลก็จะนำคดีนี้ไปดำเนินกระบวนพิจารณาตามขั้นตอนปกติต่อไป หมายถึงว่าอาจจะมีการแสวงหาข้อเท็จจริงในชั้นต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็มีการนัด นั่งพิจารณาคดี มีกระบวนการต่างๆ ในเรื่องของตุลาการผู้แถลงคดีต้องมีการแถลงคดีเกิดขึ้น หรือมีการ นัดอ่านคำพิพากษาคำสั่งหรือแสวงหาข้อเท็จจริงอื่นๆที่ศาลเห็นสมควรนะ อันนี้ก็คือเป็นผลของมันทั้ง3ประการ
อืมเรียกได้ว่าในแต่ละผลการดำเนินงานเนี่ยค่ะก็จะมีความแตกต่างกันไปก็ทั้งนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับทั้งในเรื่องของการถูกฟ้องคดีเองด้วยขึ้นอยู่กับคำฟ้องขึ้นอยู่กับผู้ฟ้องผู้ถูกฟ้องคือพูดง่ายๆว่าเหมารวมกันไปหมดเลยใช่ไหมคะมีส่วนเกี่ยวข้องกัน
ถูกต้องครับเหมือนกับว่าลักษณะของ กรณีที่จะนำมาเข้าสู่กระบวนการข้อพิพาทได้เนี่ย หนึ่งอย่างที่นำเรียนไปว่ามันต้องเป็นข้อพิพาทที่อยู่ในขอบเขตอำนาจที่กฎหมายให้ไกล่เกลี่ยได้นะ
ค่ะ
ถ้ารูปเรื่องนั้น มีการฟ้องเกิดขึ้นแต่ว่าด่านแรก ยังเป็นข้อพิพาทที่ไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้ มันก็ แล้วแต่รูปเรื่องของผู้ฟ้องฮะว่าคดีนั้นจะฟ้องลักษณะไหน
ค่ะ
ซึ่งก็มีการเขาเรียกว่ากระบวนการกลั่นกรองว่า ถ้า เป็นข้อพิพาทที่ไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้เนี่ย ก็จะศาลก็จะไม่รับคำร้องคำขอนั้นที่ขอไกล่เกลี่ยนะฮะหรือว่าอาจจะเข้าลักษณะที่ข้อห้าม <laughs> อย่างที่นำเรียนไปประมาณสัก 7-8 ประการว่า
ค่ะ
ไปติดกับข้อห้ามนะ ซึ่งถ้ามีลักษณะข้อห้ามอันใดอันหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยรูปเรื่องหรือข้อพิพาทนั้นๆก็จะ ไม่ถูกนำมา ยุติด้วยการระงับข้อพิพาททางเลือกในเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เพราะฉะนั้นต้องดูรูปเรื่องเป็นสำคัญว่าคดีพิพาทนั้นๆเป็นเรื่องอะไรข้อพิพาทลักษณะไหนมีข้อต้องห้ามหรือไม่ สุดท้ายก็ต้องไปลงไปดูในประเด็นเนื้อหาหลักๆที่เขาพิพาทกันว่า
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วข้อพิพาทนั้นสามารถที่จะตกลงกันได้ไหมนะก็อย่างที่นำเรียนไปถ้าตกลงกันได้คุยกันได้การระงับข้อพิพาทก็ถือว่าเป็นผลดีกับทั้งคู่นะแล้วก็ ศาลก็สามารถที่จะพิจารณาพิพากษาตัดสินได้เลย
คุณผู้ชมคะการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองนะคะถือเป็นทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาทค่ะที่จะเป็นประโยชน์ค่ะทั้งคู่กรณีที่เป็นประชาชนหน่วยงานทางปกครองนะคะหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะและเป็นการส่งเสริมการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.เฉลิมวุฒิเครืออินทร์ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการคดีปกครองรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของสำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านช่องทาง YouTube เพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกหากมีคำถามใดๆสงสัยเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ 055-909-550-59 หรือสายด่วนศาลปกครอง 1355 จะมีเจ้าหน้าที่บริการข้อมูลและให้คำปรึกษาคดีในทุกวันและเวลาทำการสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ